อาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่กอดน้องแม่กอปฏิในอีสานบ้านเฮามาเก็บมันมื้อนี้ขายน้ำมันมีแต่จะเจ้าเฮ็ดเข็มนี่อยู่หั่นก็ได้ละเอียนหรือว่าปลาไหลมาสิมาต้มกินเช้าต้มอันแซ่บๆบ่ได้เตรียมหยังว่าสิมาหาหมูแดงอันนั้นใส่นี่เนาะกินน้ำกันเอาพ่อใหญ่ไปหาหมูแดงไปก็สิต้มทาเอาหานั่นก็บ่มีหาหมูแดงได้จะมาขามใส่เอาทุบคาก่อนหัวตะไคร้คาตั้งแต่แย่งหาตัวนี้ตัวนี้สิแกงกลางเว้นนี่เด้นี่ลูกหลานนี่แกงหน่อไม้เท่าน้อยๆซ้ำนี่มักทั่วปีเฮาเท่านี้เฮาก็อยู่ได้แล้วอยู่รอดแล้วบ่ต้องรู้หลาอาหารการกินนะเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันอยู่เรือนอยู่ซ่านเฮาก็กินจังซี่ล่ะเอาทุบเอาข่าก็ดีมันจึงหอม ความคิดนี่ก็ว่าโอ้มาสิต้มใส่
น่ะ
หึเอาขึ้นมาให้แม่แน่สิล้างโอ้ย
โอ้โค้งนี้ว่าซอยเอานะ
อยากนำแท้เด้นี่เนาะอ้าโอ้ยมึงหั่นล่ะเอาบอกมันเดือดแล้วบ่เฮ้อคือว่าหันเดือดเนาะต้มถ่าอยู่นี่เนาะ
เอียนคือจนนั่นน่ะ
ตอนเด้อ
เอียนคือจนเปื่อยละ
เบื่อจ้อต้มถ่าเออ
ต้มไปก่อนบ่ ฟดเลยตอน
อืมนี่น้ำหลายโพดบ่เอาออกคันหลายโพดเฮาบ่ได้ซื้อหรอกเฮาแก่มาแต่นะเฮาต้มถ่าเพิ่นไปหาหมดบ่มีก็เลยเป็นจังซี่เอามะขามลงบ่คือมือจักอย่างดอกเนาะเอาลางคนมันก็ทุบเอา
ต้มเอียน
ข่าลงมันเปื่อยแล้วล่ะอืมโอ้ยควรมันหันฟดดีดี กินกิน เอาโอ้ เราก็แห้งโรงพยาบาลนี่ หอม บรรยากาศอยู่ให้อยู่ผู้เฮาอยู่ให้อยู่ หน้าเฮาตอนนี้อยู่ให้มัน อืม อืมกระแสลูกหลาน ปลาก็มีหัวสิไข่ก็มี ปลาสิใส่หมดแดง บ่มีเฮาก็เอา มะขามใส่ สดหอนๆนำกันเด้อลูกหลานเด้อ คือบ่ใส่ข้อมันดังอยู่บ่ล่ะ คือมีแต่กำใบไม้เขาแฮงว่าบ่ได้ยิน ถือซื่อๆคือบ่คักคือกำหอมเพ้อ โอ้ย สร้างภาพใหม่ เด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อลูกหลานเอ้ย ผมว่าเสียงบ่ดี เสียงดีแต่ว่าหาเสียงคือกันน่ะเสียงให้เบิ่งนะ อ้าวตัวนี้มันหมกอันนี้ ตีนแตกเพิ่นเอาบ่ได้ใส่ถุงเท้า มันหมกเฮ็ดนางฟ้ามากินนำกัน ลูกหลานเลย พยายามอยู่ดอกสิปรับปรุงอยู่ดอก หมกเฮ็ดนางฟ้าหมกแบบเอาเกลือสาวไอ้ตูวายใส่กับต้นหอมโอ้ยจะผ่าไปซะเย็นฮ้อน หมูเขามันเหี่ยหรือมันยางตาย มันเป็นไผทำลายก็ได้ทางนั้นเด้อโอหลีเด้อ เออจะเสียบหลายลูกหลาน เมนูแบบใหม่ หมกนี่น้ำมัน เกลือกับ รสดีเฮาใส่ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังจงไว้ได้หน่อยนำก่อน เขาเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น อ้าว มากินนำกันลูกหลานเด้ นี่ หมกสดน้ำเพิ่นร้านเป็นจั่ง มาเด้อมาเด้อ ว้าย อืม อืมแซ่บหลาย ไม่สิหมกแนวนี่ล่ะ บ่แล้วที่กดจะน้ำตอนหมู
ฟังไปเหรอ
อิหยัง
บ่วง
อืม
เอ้ยมาพ่อแม่พี่น้องมามามา
อิหยังอ่ะ
เพียงขอส่งขาดีนะ
โอ้ ต้นน้ำมันสิแกงกินเว้ย
โอ้ยเสียไปพี่น้องกัน
เมนูให้น้องป่าเขาปลูกเอง ไม่ค่อยสม อืม นี่กินตัวใหญ่หลายมันน่าเปื่อย อืม อืม เรื่องแกงหน่อไม้กินน้ำกัน
อืม
อืม กินอยู่ให้อยู่หน้า อืมมากวดมัน นั้นเปื่อยดี อืม อืม
อืม
ปีใหม่พอกันเลยหวานเด้อ ตอนนี้พ่อทั้งคลิปทั้ง เฟซต้องกับ มันเป็นหมู ยืมแน่ <laughs> ป่อนกับมัน <laughs> ป่อนทั้งนาง อืม ผมไม่เสียหนูมาต้มแซมกันพักไตอยู่กับมี ชุกอยู่ หมูของนึง หืม นี่เป็นยังกินอยู่ นี่ช่วงบรรยากาศน้ำไห้ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเพื่อกินเก่า มีแม่กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ตอนเที่ยงสิแกงมาใหม่ให้กินให้เบิ่งน้ำกันลูกหลานปีใหม่ ก็มีความสุขความเจริญไม่ว่าปีเก่าก็มีความสุขความเจริญคือการพ้อกันปีหน้าจ้า